สวัสดีค่ะ กระแสแรง YG ปลื้ม ปักหมุดความสำเร็จ BABYMONSTER ก่อนเดบิวต์ เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสให้แฟนๆ ได้พูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับ BABYMONSTER เกอร์กรุ๊ปวงใหม่ของ YG Entertainment ที่ในตอนนี้ถูกจับตามองจากแฟนๆ K-pop ไปทั่วโลก ถึงการเดบิวต์ของพวกเธอที่กำลังจะมาถึง โดยความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม YG Entertainment ได้เปิดเผยกับสื่อว่า ในขณะนี้มิวสิกวิดีโอเพลง Dream ผลงานเพลง Pre-Debut ของวง BABYMONSTER ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม ตอนนี้มียอดวิวบน YouTube มากกว่า 50 ล้านวิวไปแล้ว จากสถิติดังกล่าวนับว่าเป็นการตอกย้ำความนิยมได้อย่างดี ซึ่งตัวแทนจาก YG ได้กล่าวว่า นี่เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้น มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ที่ผลงานจากศิลปินที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ จะได้รับความสนใจจากทั่วโลกได้มากขนาดนี้ นอกจากนี้บนช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ได้ติดตามและเก็บข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ฐานของแฟนคลับ ก็มีกราฟการเติบโตอย่างต่อเนื่องสะท้อนถึงความนิยมในระดับ global เขากล่าวเสริมว่า ขอให้ติดตามการเดบิวต์ของ Rookie Monster Baby Monster ไว้ให้ดี โดยก่อนหน้านี้หลังจากประกาศ line up สมาชิกทีมเดบิวต์ของ Baby Monster สมาชิกทั้ง 7 คน อาฮยอน ลุกะ ชิกิต้า ฮารัม ฮาริตา โรลา และอาสะ ที่เป็นการรวมตัวกันจากเกาหลีไทยและญี่ปุ่น ก็ได้เดินทางไปถ่ายทำคอนเทนต์ในประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งคอนเทนต์เหล่านี้จะถูกเผยแพร่เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทเดบิวต์ของวง และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตกระแสร้อนแรงความเคลื่อนไหวของน้องใหม่ Baby Monster ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ